สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Altis มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46สำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับจะพาพี่ๆมาอัปเดต Altis กันนะ ผมมีทั้งสีขาวครับ มีสีบรอนซ์มีสีดำและมีสีเทาฟ้าอยู่ 1 คันคันนั้นนะ เป็น 1.6 รุ่น G ครับ ราคาแบบผ่อนอยู่มาสัก 7,000 ต้นๆนะครับแล้วก็จะมี Gen Minor Change นะครับสีบรอนซ์เข้ามาอีก 2 คันนะครับเป็นปี 18 19นะราคาแบบ 300,000 กลางๆเองนะครับ จอดอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะพาไปดูกัน รวมถึง Altis ที่เป็นแบบไฮบริดนะก็เข้ามาหลายคันเหมือนกันนะครับไฮบริดราคาประหยัดประหยัดก็มีนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ตัวไฮบริด Mid ไฮบริดพรีเมียมไฮบริด Entry ไฮบริด Smart เพชรยนต์มีครบครับ Altis สต็อกแน่นๆครับ มีให้คุณเลือกชมเลือกใช้มากกว่า 60 คัน และทุกคันนะครับคัดเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับ ตรวจรถให้คุณด้วย 215 จุด และเดือนนี้นะครับ มีโปรพิเศษนะครับ เรื่องของดอกเบี้ยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.1 ขอรถปี 21 ขึ้นไปนะผ่อน 4 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.1 เดี๋ยวจัดให้นะครับถึงวันที่ 15 นี้นะครับ เดือนสุดท้ายแล้วประมาณเหลืออีกประมาณสัก10กว่าวันนะสนใจทักมาหาผมครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวสัญญาเลยเรื่อง Altis เนี่ยผมคัดคันที่คุ้มค่าคุ้มราคา ให้พี่ๆเลือกก่อนนะ065 951 3374 ครับ Line @PEK152 ครับ มาเริ่มต้นคันแรกผมขอพาพี่ๆนะครับ แนะนำคันนี้ก่อน Altis ครับ 1.6 รุ่น G สีเทาฟ้าสภาพสวยนะครับโฉมนี้เนี่ยถ้าเป็นปี 20 เนาะเบาะภายในของเขาจะได้เป็นสีดำนะข้อดีเลยหนึ่งเลยโครงสร้างเขาเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นแพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota ครับ TNGA นะครับยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้น แอร์หลังมีให้แล้ว และช่วงล่างเป็นแบบแยกอิสระนะ double wishbone ครับ คุณขับไปไหนมาไหนนะ ผิวสัมผัสเจอทางขรุขระเนาะเจอเนินเจอลูกระนาดนะครับ มันจะนุ่มขึ้นนั่งแล้วไม่เวียนหัวแน่นอนนะครับแล้วก็ได้เป็นเก๋งกลางที่ต้องบอกได้เลยว่า อึดคุ้มทนนะครับ maintenance ถูกบำรุงรักษาง่าย คันนี้ตอนออกมาใหม่ 870,000 ตอนนี้เหลือแค่ 439,000 ครับ เลขไมล์ประมาณ160,000ปี 20 นะสีเทาฟ้ามีคันเดียวแล้วนะครับ สนใจมาจัดได้เลยนะทักเข้ามาเบอร์นะครับ ID Line ด้านล่าง เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้คุณดูเพิ่มเติม 439,000 ครับ ไมล์160,000สีเทาฟ้าสภาพสวย ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,400 ตลอดสัญญานะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ สนใจมาจับมาจองกันได้นะ Altis เทาฟ้ามาครับ ดูคันต่อไป คันนี้ครับเป็นไฮบริดที่ต้องเรียกได้เลยว่าแบบผมว่าคุ้มนะ ใครหา Altis ไฮบริดปีสัก 20 นะครับ warranty แบตเหลือ 5 ปี และเขา warranty ไม่จำกัดระยะทางนะครับ ติดอะไรเรื่องแบต 10 ปีเนาะคุณเอาเข้าศูนย์บริการโตโยต้าได้ทั่วไทยเลยนะครับคันนี้ราคาดีด้วย 489,000 ไมล์แค่120,000ครับ สีขาวมุก 1.8 ไฮบริดมิดครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุด 24 กิโลเมตรต่อลิตร มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย เบาะหลังพับได้ แอร์หลังมี ช่วงล่างแยกอิสระแล้วนะครับ ใครหาไฮบริดสีขาวมุกครับ คันนี้การันตีเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะ เคยรีวิวเดี่ยวๆไปแล้วนะครับ สนใจทักเข้ามา ขอดูนะครับรีวิวเดี่ยวคันนี้ได้เลย สีขาวมุกน่าใช้ครับ 489,000 ผ่อนอยู่ 8,000 บาทตลอดสัญญานะมีไฟแนนซ์ครับ เข้าบริการถึงบ้านทั่วไทยครับ ทักมาปรึกษากันได้นะ ติดต่อหาผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายเบอร์ด้านล่างนะครับ ID Line ก็ @pek152 ครับ สัญญาเลยนะครับ จะคัดคันที่คุ้มค่าน่าใช้ครับ และเลือกคันที่ดีที่สุดให้กับพี่ๆแน่นอนนะครับอัลติสนี่ถ่ายมาน่าจะเกินหลักพันคันแล้วนะครับ คันไหนคุ้มไม่คุ้มดูแป๊บเดียวรู้เรื่องครับนะซื้อทั้งทีรถมือสองมันอยู่กับเรานานเนาะเลือกที่เกรด A ของเต็นท์รถนะครับ อย่างเพชรยนต์เนี่ยนะครับเปิดมา 26 ปีแล้วนะครับ แล้วมาตรฐานสูงครับ คัดรถสวยตั้งแต่ต้นน้ำนะทำให้คุณนะได้รถที่ดีไปใช้งานต่อยาวๆหลัก 10 ปี หลัก 15 ปีได้เลย นะคันนี้ทะเบียน 9057 ครับ ไมล์125,000นะครับราคา 489,000 ผ่อน 8,000 จบครับ ได้ไฮบริดสีขาวมุกแบบนี้ไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับอ่ะมาดูคันต่อไปไฮบริดเหมือนกันครับ แต่คันนี้จะเป็นไฮบริดพรีเมียมทะเบียน 49 นะ รถสีขาวมุกครับ สภาพสวย คันนี้จะได้เป็น gen ใหม่ขึ้นมานิดนึง มันเป็น minor change เล็กๆครับ สังเกตครับ Mid กับพรีเมียมเนี่ยจริงๆ มันเป็นรุ่นกลางเหมือนกันนะ รุ่นรองท็อป แต่พรีเมียมเขาจะเพิ่มแม็กเป็น 17 นิ้วครับนะคุณเห็นแม็กเขานะมันลายมันจะสวยขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเป็น blind spot monitor นะ BSM อ่ะ ใครจะมาแซงเขาจะมีไฟโชว์ขึ้นเตือนซ้ายขวาครับ ตรงกระจกพับข้าง อีกหนึ่งจุดครับ คือ cruise control ที่เขามีมาให้แล้ว ตัว Mid เนี่ยยังไม่มี cruise control ไม่มีแม็ก 17 ไม่มี BSM ครับ หรือ blind spot monitor เนาะแต่ถ้าเป็นตัวพรีเมียมครับ อัปเกรดขึ้นมา ตอนมันออกใหม่ป้ายแดงอะราคามันสูงกว่าตัว Mid ประมาณ 20,000 บาท แต่เขาเพิ่มมา 3 ฟังก์ชันนี้นะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเผื่อใครอยากได้แบบปีที่มันใหม่ขึ้นมานะ แต่คันนี้เลขไมล์ประมาณ150,000นะไมล์150,000นะทะเบียน 49 นะครับ 1.8 ไฮบริดพรีเมียมป้ายแดงออกมาล้านหนึ่งตอนนี้ราคานะครับ เหลือเพียงแค่ 559,000 บาท คุณผ่อนประมาณ 9,300อ่ะ 9,400อ่ะประมาณเนี้ยตลอดสัญญาได้เลยนะครับ ได้รถสีขาวมุกครับ minor change แล้วนะครับ ล้อได้ลายใหม่นะมี cruise control ขับดีขึ้นแน่นอนนะครับ เวลามันเหมาะสำหรับใช้ ขับทางไกล คุณขึ้นมอเตอร์เวย์นะ ขึ้นบูรพาวิถีนะ แล้วคุณตั้ง cruise control ไว้ คุณขับแบบไม่เมื่อยอ่ะนะครับ ขับสบายขาสบายมือมากขึ้นนะครับ มีไว้มันก็จะดีขึ้นนะ แล้วก็ทะเบียนครับ ไม่ได้ขอคืนให้ทะเบียนนี้ไปเลย 1กไก่ลอลิง 49 ครับ รถสีขาวมุกสภาพสวย คันนี้ก็รีวิวเดี่ยวๆไปแล้วเหมือนกันนะครับ สนใจทักเข้ามาขอดูรูป ขอดูรายละเอียดของคันนี้เพิ่มเติมได้ครับ 0659513374 ไลน์ครับ @pek152 มาผมพาคุณไปดูสีดำข้างในกันดีกว่า นะครับอัลติสเนี่ยมีเนี่ยสีดำเนาะมีสีบลอนด์นะครับจอดอยู่ข้างในพวกนี้ก็ มีทั้งปรับสภาพเนาะเข้ามาพักนึงแล้วมีอาจจะมีติดจองบ้างเขาเอามาเก็บงานมาปรับสภาพนะครับแล้วก็จะมีในส่วนที่แบบเข้ามาใหม่เลยนะเดี๋ยวขอเช็คคันนี้ก่อน คันนี้ทะเบียน 6092 ถ้าใครอยากได้ 1.6G นะสีดำแบบนี้ผมก็มีหลายคันอยู่คันนี้ 429 ครับ <coughs> เลขไมล์ประมาณ 170,000นะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่แค่ 7,200 เอง นะฟรีดาวผ่อนแค่ 7,200 นะครับอัลติสสีดำ นะอัลติสสีดำสภาพสวยๆแบบนี้ ตะกี้สีเทาดำไมล์ 160,000เนาะราคา 439 คันนี้ไมล์ 170,000ครับ 429 ผ่อนแค่ 7,200 ตลอดสัญญานะใครหาอยู่ครับทักเข้ามาได้เลยนะ 1.6G มันก็เป็นตัวเริ่มต้นนะสำหรับอัลติส gen นี้นะครับราคาออกใหม่ 870,000 ตอนนี้มันก็3ปลาย4ต้นประมาณนี้นะครับตามเลขไมล์เขานะใครอยากได้สีดำสีขาวเนาะสีขาวไมล์ 170,000 ก็ราคาเท่ากันนะครับมีนะครับราคา 429 เองนะใครหาสีขาวสีดำสีบลอนด์ทักมาได้ครับ 065 951 3374อ่ะคันนี้รถเตรียมปล่อย คันนี้รถเตรียมปล่อยครับผมข้ามเลยจำทะเบียนเขาได้นะครับอ่ะมาดู ด้านหน้านะครับยังมีอัลติสจอดอยู่อีกหลายคันอยู่ มามีสีบลอนด์แล้วเดี๋ยวพาไปดู gen minor change ตามที่พูดกันไว้ช่วงต้นคลิปนะครับมี gen minor change ราคาแบบ 300,000 กว่าบาทนะสีบลอนด์นะเข้ามาอยู่อ่ะคันนี้ครับ 7141 นะ 1.6G แน่นอนสังเกตล้อ นะสังเกตล้อสังเกตไฟท้ายนะครับ คันนี้ 449ปี 21 ครับโอ้โหปี 21 เลยนะใหม่ขึ้นมาแต่ราคาแค่ 449,000 คันนี้คุ้มนะครับ ไมล์อยู่ 160,000ไหม ใช่คันนี้ไมล์ 160,000แต่ราคาแค่ 449 นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมมองว่าคุ้มเงินในกระเป๋าอะถ้าเอาไปใช้ต่อนะ ทะเบียน41 7141 นะครับ 1.6 รุ่น G ครับไมล์ 160,000รถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าภาษี 69 เรียบร้อยนะได้ไฟโปรเจคเตอร์แอร์หลังมีแล้วนะครับเบาะทรง bucket seat นะผิวสัมผัส soft touch แล้ว แล้วก็ช่วงล่างเป็นแยกอิสระแล้วนะ gen ใหม่ปี 21 ไปเลยไมล์แค่ 160,000นะครับนะพวกนี้มันอึดคุ้มทนอยู่แล้วนะพี่ๆแท็กซี่เขารู้กันนะวิ่งได้เป็นล้านโลนะครับดังนั้นแค่แสนกลางๆแบบนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับใครสนใจมาจัดได้ 449,000 จับผ่อนอยู่ประมาณ 7,600 ตลอดสัญญา แต่ได้อัลติสปี 21 เลยคิดง่ายๆเลยใหม่กว่า1ปีก็ใช้ได้นานกว่า1ปีนะใหม่กว่า2ปีก็ใช้ได้นานกว่า2ปีมันตรรกะมันประมาณนี้แหละนะมันตามปีรถนะครับนะแต่พวกนี้บำรุงรักษาดีครับเพราะเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับที่เขาเช็คศูนย์ตลอดใครหาอยู่จัดครับผ่อน 7,600 นะคันนี้สภาพสวยด้วยนะสวยกริปทะเบียน 7141 นะสนใจทักเข้ามา 065 951 3374 ครับนี่นะครับโซนนี้นะครับจอดอยู่อีกเพียบเลย มาเดี๋ยวผมพาคุณดูอัลติส gen minor change กันนะมีเข้ามาเมื่อวานนี้ นะครับมีเมื่อวานนี้เข้ามาอยู่ เดี๋ยวขอเช็คคันนี้ 9673 รู้สึกคันนี้จะเป็นปี คันนี้จะเป็นปี 18 ไมล์ 120,000ราคา 359,000นะปี 18 ไมล์120,000นะครับผ่อนอยู่ 6,000 บาทอะนะคันนี้ฟรีดาวน์คุณผ่อนแค่ 6,000 บาทนะครับ 9673 เนี่ย นะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับนี่ภายในมันจะเป็นเฉดประมาณนี้นะสำหรับปี 18 ปี 19 Gen Minor Change นะครับ หาอยู่นะครับ ทักเข้ามาได้นะ 065 951 3374 นะครับ 1.6G ครับ ไมล์อยู่120,000 359,000 บาท นะผ่อนแค่ 6,000แล้วก็คันนี้ครับเพิ่งเข้ามาสดๆเลย 96 ใช่ไหม เดี๋ยวขอเช็คก่อน ไม่ใช่คันนี้ 379 ไมล์140,000นะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันเนี่ยไม่รู้จอดอยู่ตรงไหนนะ แต่คันนั้นเนี่ยราคาจะ389 379 ครับ ปี 18.19 ไมล์ประมาณแสนโลนะ ถ้าใครสนใจนะหน้าตาประมาณนี้นะครับ gen ก่อนปัจจุบันนะ minor change นะครับ มันมีน้อยแล้วนะ แต่ถามว่าเข้ามาไหมมันจะเข้ามาครับ เดือนหนึ่ง ประมาณ 3-4 คัน 2-3 คันประมาณนี้นะสนใจก็ทักเข้ามาก่อนได้นะ เพราะว่าถ้ารถเข้ามาคุณจะได้เป็นคิวแรกครับนะคุณจะได้เลือกก่อนคุณได้คิวแรกแน่นอน นะทักเข้ามาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ สัญญาครับดูให้พี่ๆได้ดีที่สุดอย่างแน่นอนนะครับ โดยเป็กผู้จัดการสายขาย มาดูคันนี้ดีกว่า GR Sport ปี 21 ไมล์130,000ครับ Altis 1.8 GR Sport ไมล์130,000นะครับ เป็นตัวแต่งเดิมโรงงานนะออกมาใหม่นี่ล้านล้านหนึ่งอะนะตอนนี้ครับราคาอยู่แค่ 559,000 ปี 21 ไมล์130,000ปี 21 ของ GR มัน minor change เล็กๆมา มันเพิ่มมาประมาณ 4 ฟังก์ชัน 1 เลยนะครับเขาเพิ่ม blind spot monitor ให้แล้ว BSM 2 ครับเขาเพิ่ม cruise control ดังนั้นนะ มันเป็นรถที่ขับสนุกเลย เพราะคุณจะมีทั้ง paddle shift และมี cruise control นะครับในระบบ ช่วยเหลือการขับขี่นะครับ 3 ครับ มี wireless charge มาให้ ปกติไม่มีนะ ถ้าคุณซื้อ GR ปี 19 20 ไม่มีนะ 21อ่ะมีนะครับ และอีกหนึ่งจุดอันเนี้ยเพิ่มมานะ มันเอาฟังก์ชันของพวก Camry มาใส่เลยนะ เวลาคุณถอย นะครับ กระจกข้างเขาจะเอนลงมานิดนึง ให้คุณเห็นแบบพื้นที่ด้าน body รถ ด้านล่างนะทำให้ถอยแบบไม่โดนหินโดนอะไรแบบเนี้ยนะครับ ไม่โดนสิ่งกีดขวางนะครับ เพิ่มมา 4 ฟังก์ชันนะครับใครหาอยู่จัดได้เลย GR แบบนี้ 559,000ผ่อนอยู่ 9,400นะครับมาปิดท้ายกันที่คันนี้ดีกว่า 459,000 ครับ ปี 20.21 ไมล์140,000 459 สีขาวนะผ่อนอยู่ประมาณนัก 7,000 กว่าบาทนะครับใครหาอัลติสมือ 2 นะครับ ทักมาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ครับสต็อกแน่นๆนะสต็อกแน่นๆ มีรถมือ 2 ให้คุณเลือกชมเลือกใช้มากกว่า 400 คัน นี่เขาปรับพื้นที่อยู่นะครับ ปรับไม่ใช่อะไรนะเขาจะขัดให้มันเป็นเงาๆแบบเนี้ยคุณเห็นตรงสีนี้ไหมอันนี้เป็นหินขัดนะครับ ก็เขาจะเอาปูนนะครับ ขัดอยู่เนี่ยเครื่องมือเขา ก็เลยแบบกั้นอยู่นะครับน่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเสร็จนะประมาณนี้ดีกว่าใครหารถมือ 2 สักคันนะครับอยากให้นึกถึงบริษัทเพชรยนต์ครับมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้อัลติสนะครับนึกถึงเป็กเพชรยนต์ครับใครหาอยู่มาจัดได้ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตอัลติสสวยๆแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ